มาเก็บยอดไผ่นะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ เราจะเอายอดไผ่ไปทำชาใบไผ่นะคะ ในการเก็บเนี่ยจะต้องเก็บช่วงเช้าไม่เกิน สิบโมงเช้านะคะ แล้วก็ยอดของไผ่นี่ก็จะมีการคัดยอดนะคะ คือจะต้องใช้ไม่เกินใบที่สี่ของยอดนะคะ เพราะว่ามีผลการศึกษาวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าในส่วนของยอดเนี่ยมันจะมีพวกฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่สูงนะคะ ก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ สำหรับการศึกษาวิจัยนะคะว่าในยอดไผ่เนี่ยมีสารประกอบสำคัญตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเหมาะนำมาทำชาสมุนไพรไหมก็มีหลากหลายสถาบันในการนำมาศึกษาวิจัยนะคะ ก็อย่างเช่นสำนักวิจัยพัฒนาการป่าไม้นะคะ มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ซึ่งการวิจัยเนี่ยก็จะพบว่าในยอดไผ่เนี่ยมันจะมีตัวฟลาโวนอยด์นะคะในปริมาณที่สูง ก็ยังมีสารประกอบตัวอื่นๆอีกนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าที่หนิงทำชาใบไผ่เนี่ยหนิงจะใช้แค่ไม่เกินใบที่สามของยอดนะคะในมาในการมาทำชา แต่ว่าช่วงหลังหนิงก็มาเจองานวิจัยที่เขาวิจัยมาถึงใบที่สี่ที่ห้าของยอดนะคะ ซึ่งก็พบฟลาโวนอยด์ในปริมาณที่สูงมากกว่าใบที่สองที่สาม
ไม่รู้ว่าเป็นลิขิตจากฟ้า หรือความปรารถนา ของพระจันทร์